Students Welcome back English back Card สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้กลับมาสู่วิชาภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะ Today would like to teach you about would you grammar I like วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนโครงสร้างภาษาอังกฤษนะคะหรือที่เด็กๆรู้กันว่า grammar นะคะก่อนอื่นเลยถ้าได้ยิน grammar แล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพราะว่าวันนี้ คุณครูมีการสอนแบบเข้าใจง่ายและกระชับนะคะและในท้ายคลิปนี้ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังะคะคุณครูจะมีเกมมาให้เด็กลองเล่นด้วยนะคะ Are you ready? พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว let's go Today I would like to teach you about grammar The topic is Present Continuous tense วันนี้นะคะโครงสร้างภาษาอังกฤษที่คุณครูจะนำมาสอนนักเรียนนะคะจะเกี่ยวกับเรื่อง Present Continuous tense นะคะจะเป็นโครงสร้างประโยคที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันและกำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ณนะตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือเป็นเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่พูดนะคะต่อมาเรามาดู verb form กันนะคะรูปกิริยาที่เป็น keyword ของโครงสร้างประโยค present continuous s t n tense นะคะคือเด็กๆถ้าเด็กๆเ,เห็นโครงสร้างตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเด็กๆจะสามารถรู้เลยว่านี่คือ present continuous Stand โดยมีหลักการง่ายๆค่ะที่เน้นสำคัญเลยคือ verb ing นะคะ ตัวนี้เลยแต่ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆนะคะจะเข้าใจผิดว่าเติม verb ing ได้เลยจึงจะเป็น present o อนซึ่งความเข้าใจนั้นผิดนะคะเด็กๆอย่าลืมว่าจะต้องมี verb to be ก่อนนะคะจึงจะตามด้วย verb ing นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทวน verb to be กันก่อนนะคะ verb to be มีกี่ตัวคะอ่า มี3ตัวนะคะก็คือมี is am แล้วก็ are นะคะดูการหลักการใช้ is นะคะถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะเอกพจน์คืออะไรเอกพจน์ก็คือ1สิ่ง1อย่าง1ชิ้น1อันนะคะก็คือจะใช้ verb to be ที่เป็น is นะคะ ส่วนประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะพหูพจน์คืออะไรพหูพจน์คือมากกว่า1สิ่งขึ้นไปมากกว่า1อย่าง1ชิ้นขึ้นไปนะคะก็จะใช้ r นะคะส่วน i ถ้าประธานเป็น i แน่นอนค่ะใช้กับ m เท่านั้นนะคะส่วน u ตรงนี้ที่คุณครูหยิบยกขึ้นมาเนี่ย u เด็กๆหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า แปลว่าคุณนะคะแต่ทําไมเราใช้ R าละ่ะสรรพนามตัวนี้นะคะเป็นข้อยกเว้นค่ะคือจัดให้ได้ว่าเป็นพ้าหูพจน์นะคะก็คืออยู่แปลว่าคุณหรือพวกคุณก็ได้ค่ะฉะนั้นจึงจะต้องใช้ verb to be ซึ่งเป็น R e นะคะต่อมาค่ะในเมื่อเราทวนเกี่ยวกับ เ o ิร์ o ทูไปแล้วนะคะเราจะมาดูข้อสังเกตเกี่ยวกับการเติม ing บ้างค่ะอันดับแรกเลยกิริยาน,นะคะที่ลงท้ายด้วย e นะคะง่ายๆค่ะให้เด็กๆตัด e ทิ้งไปเลยค่ะแล้วเติม ing นะอย่าลืมนะคะถ้าลงท้ายด้วย e ตัดตัว e ทิ้งไปแล้วเติม ing ได้เลยยกตัวอย่างคำเช่นคำว่า write ที่แปลว่าเขียนนะคะสะกดด้วยว่า w r i t e อ่าเห็นไหมคะ w r i t e ที่ลงท้ายด้วย e ทำไมคะทำยังไงเอย่ยค่ะเก่งมากก็คือทำไมคะตัดตัว e ทิ้งไปแล้วจึงเติม ing ได้คำใหม่ว่า writing เห็นไหมคะ w r i t i n g writing จากที่เดิมเป็น write ที่แปลว่าเขียน กลายเป็น writing ความหมายก็เปลี่ยนทันทีค่ะแปลว่ากำลังเขียนอยู่นั่นเองนะคะต่อมาค่ะคำอีกหนึ่งตัวอย่างที่ลงท้ายด้วย E นะคะเช่นคำว่า move move แปลว่าย้ายหรือเคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะสะกดได้ว่า m o v e move นะคะสังเกตได้เลยว่าจะมีตัว E ตามท้ายเราทำไมเอ่ย ตัดทิ้งออกแล้วเติม ing ได้คำหมาว่า moving moving m o v i n g moving นะคะจากคำว่า move ที่แปลว่าเคลื่อนย,ย้ายกลายเป็น moving แปลว่าอะไรคะกำลังเคลื่อนย้ายนั่นเองเห็นไหมคะไม่ยากนะคะและอีกที่สำคัญเลยคือถ้าลงท้ายด้วย e นะคะ e แล้วก็ e สองตัวนี้นะคะไม่ต้องตัดออกสัก e เลยค่ะให้เด็กๆเติม ing ได้เลยนะคะยกตัวยอย่างเช่น agree กลายเป็น agreeing see กลายเป็น seeing ต่อมาค่ะหลักการเติม ing อีกหนึ่งข้อนะคะคือ verb คำใดก็ตามที่มีพยางค์เดียว แล้วยังมีสระและตัวสะกดเพียงตัวเดียวให้เด็กๆนะคะเพิ่มตัวสะกดไปอีกหนึ่งตัวนะคะก่อนที่เราจะเติม i n g ยกตัวอย่างเช่น put ที่แปลว่าวางนะคะเห็นไหมคะว่า p u t put นะคะ p ก็คือตัวสะกดก็คือพยัญชนะนั่นเองตามด้วย u u เป็นสระ t เป็นตัวสะกดติดพยัญชนะนะคะเข้าเข้าเครือข่ายกับข้อนี้เลยก็ทำไมคะให้เด็ก เบิลตัวทีขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะคือเบินตัวถ้ายขึ้นมาหนึ่งตัวกลายเป็น putting putting p u t t i n g putting จาก put กลายเป็น putting อ,อีกหนึ่งคำนะคะ fit นะคะเห็นไหมคะ f i t fit i เป็นตัวสระ t เป็นตัวสะกดหรือพยัญชนะนะคะให้เด็กทำยังไงคะ เบิ้ลมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะเบิ้ลอะไรเอ่ยเบิ้ลตัวทีอ่ากลายเป็น fitting fit fitting ต่อมาค่ะไม่จำเป็นที่ลงท้ายด้วยทีแล้วเบิ้ลตัวทีนะคะอย่างเช่นคำว่า run ก็สะกดได้ว่า r u and run นะคะเห็นไหมคะว่าตัว u เป็นสระตัว n เ,เป็นตัวสะกดนะคะเข้าเครือข่ายเลยก็กลายเป็นเบิ้ลตัว n หนึ่งตัว ะะแกเป็น run running run running swim อ่า swim นะคะ swim ลองเห็นไหมคะว่าสะกดได้ว่า s w i m swim ทำยังไงคะเบิ้ลตัว m ไปหนึ่งตัวจาก swim กลายเป็น swimming เก่งมากคะ่ะและต่อมานะคะในกรณีนี้ก็เหมือนอันที่แล้วเลยนะคะ จะคล้ายๆกันนะคะก็คือกรณีที่มีสองพยางนะคะหรือมากกว่าหรือพยางท้ายมีตัวสระและตัวสะกดเพียงตัวเดียวให้เติมตัวสะกดลงไปอีกหนึ่งตัวแต่ทำไมคะให้เน้นเสียงที่พยางหลังนะคะเช่น cut cutting อย่างนี้นะคะ sit sitting run running swim swimming Next. ต่อมาค่ะเราจะมาดูโครงสร้างประโยคกันแล้วนะคะ,ะรูปแบบประโยคภาษาอังกฤษ,าษ,าษานะคะจะมีด้วยกันประมาณ3รูปแบบบอกเล่าปฏิเสธและคำถามทีนี้เรามาดูบประโยคบอกเล่าก่อนค่ะนะคะประโยคบอกเล่าโครงสร้างง่ายๆเลยค่ะมีประธานก็คือ subject นะคะตัวสีแดงๆเลยต่อมาเป็น verb to be ที่มี is am are และตามด้วย verb ing อา ทีนี้เรามาดูประโยคตัวอย่างที่คุณครูสร้างไว้นะคะว่าตรงกับโครงสร้างหรือเปล่านะคะ she is drinking milk she is drinking milk เธอกำลังดื่มนมนั่นเองนะคะ,ะเรามาตรวจสอบโครงสร้างกันว่าตรงกันไหมเอ่ย subject ก็คืออะไรคะ she เก่งมากค่ะส่วน verb to be ก็คือ i s ทำไมถึงเอา i s t คะอ่าเป็นเพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ก็คือ she นั่นเองนะคะแล้วตามด้วย verb ing ส่วน m ิ้วเป็น object ค่ะคือเป็นกรรมนะคะก็แปลได้ว่าเธอกำลังดื่มนมนั่นเอง next ต่อมาค่ะเป็นประโยคบอกเล่าอีกเหมือนกันแต่คุณครูได้ยกตัวอย่างประธานที่เป็นพระหูพจน์ขึ้นมานะคะ คุณครูให้คำว่า they are playing football they are playing football นะคะประธานเป็นอะไรเอ่ยเป็น they ส่วน verb to be คือ are ทำไมถึงเป็น are คะเพราะประธานเป็น they they เป็นผ้าหูพ o s แล้วตามด้วย verb ing football เป็น object กลายเป็น they are playing football ก็คือพวกเขากำลัง เล่นฟุตบอลอยู่นั่นเองนะคะต่อมาค่ะเป็นรูปประโยคปฏิเสธกันบ้างนะคะซึ่งไม่ได้ต่างอะไรกับประโยคบอกเล่าเลยแค่เราเพิ่ม not มาแทรกตรงกลางระหว่าง verb to be กับ verb ing กลายเป็นประโยคปฏิเสธทันทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนโครงสร้างกันหน่อยนะคะโดยมี subject ประธานแล้วก็ verb to be is a m a แล้วที่สำคัญถ้าปฏิเสธให้เติม not แล้วถึงจะตาม verb ing นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูประโยคตัวอย่างนะคะ she is not driving to work she is not driving to work แปลได้ว่าหล่อนหรือเธอเนี่ยไม่ได้กำลังขับรถไปที่ทำ งานนั่นเองนะคะเห็นไหมคะไม่ก็คือปฏิเสธนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบโครงสร้างกันค่ะว่าตรงกันไหมอ่ะ subject คือ she verb to be คือ is แล้วตามด้วยประโยคปฏิเสธคือ not แล้วตามด้วย verb ing ก็คือ driving นะคะ to work object she is not driving to work ค่ะแล้วต่อมาอีกหนึ่งประโยคที่ยกตัวอย่างนะคะคือเป็นพระหูพจน์นะคะ we are not learning math, we are not learning math, พวกเราเนี่ยไม่ได้กำลังเรียนวิชาเลขอ่ะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบประโยคกันนะคะว่าตรงกับโครงสร้างไหมอ่ะ j e c t ก็คือ we แล้วส่วน verb to be คืออ่ะตามด้วย not ปฏิเสธแล้วตามด้วย verb i n G นะคะ m a t ก็คือ object นั่นเองก็ซึ่งบอกได้ว่าตอนนี้พวกเราไม่ได้กำลังเรียนวิชาเลขอยู่นั่นเองนะคะแต่ทำไมคะพวกเรากำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ,ะต่อมาค่ะเราจะมาเรียนรู้ในรูปแบบประโยคคำถาม WH question นะคะซึ่งจะจัดประเภท question นี้ได้ว่าเป็นคำถามปลายเปิดนะคะ โดยมีโครงสร้างหลักดังนี้ค่ะ Question work นะคะที่มีขึ้นต้นด้วย Wh question นะคะไม่ว่าจะเป็น What Where When Why นะคะแล้วตามเหมือนเดิมค่ะ Verb to be แล้วถึงจะตามด้วย Subject S ตัวนี้ย่อม,มาจาก Subject ที่แปลว่าประธานแล้วตามด้วย Verb ing นะคะยกตัวอย่างเช่น What are you doing now What are you doing now นะคะ q u e s t i Question w o r มของเราก็คือ what แล้วส่วน v e b to be คือ are เพราะประธานเป็น you นะคะ doing now นะคะเวลาเด็กๆเจอคำถามนี้นะคะไม่ยากค่ะ What are you doing now เด็กๆสามารถตอบได้เลยค่ะว่าเขาถามว่าคุณกำลังทำอะไรคำตอบก็คือฉันก็คือ I แล้วตามด้วยวั to be คือ am I am learning เป็ว่าอะไรคะ ฉันกำลังเรียนอยู่นั่นเองนะคะหรือถ้าประธานเป็น what are, ให้อีกประโยคหนึ่งว่า what are they doing now พวกเขากำลังทำอะไระเวลาตอบนะคะง่ายมากเลยค่ะย้อนกลับเลยค่ะ they are แล้วตามด้วย verb ที่เติม ing นะคะเช่น they are learning English พวกเขากำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่นะคะ หรือถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะก็ถามได้ว่า what is s he doing now what is he doing now นะคะเห็นไหมคะถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb to be จะเปลี่ยนไปทันทีกลายเป็น is นะคะก็คือเขากำลังทำอะไรเวลาตอบค่ะตอบยอดคำถามได้เลย he is r u n n i n g English he is Learning English เขากำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่นะคะซึ่งจะตรงออกับโครงสร้างทีง่คุณครูทำไว้ด้านบนเลยนะคะและแบ่งสีให้เห็นชัดเจนนะคะต่อมาค่ะมาเป็นรูปประโยคคำถาม Yes No Question หรือที่เราเรียกกันว่าคำถามปลายปิดนะคะที่บอกว่าเป็นคำถามปลายปิดหมายความว่ามีให้ตอบแค่2ทางเลือกคือใช่หรือ ไม่นะคะก็คือ yes กับ no นั่นเองอ่าโครงสร้างไม่ได้ยากและไม่ได้ต่างจากการถาม wh question เลยเห็นไหมคะโครงสร้างเหมือนเดิมแต่แค่ตัดตัวหน้าออกที่เป็น wh question ก็กลายเป็น verb to be ขึ้นก่อนนะคะ is แ n d มาแล้วตามด้วย subject แล้ว verb to be ยกตัวอย่างเช่นถ้าคำถามเป็นเอกพจน์ประธานเอกพจน์นะลูกเป็น he เห็นไหม he หรือ she นะคะสมมติครูขวัญใช้ is He sleeping อ่าอย่าลืมนะคะเวลาเราจะพูดนะคะถ้าเป็นคำถามให้เรียนทำเสียงสูงตอนท้ายประโยคนิดนึงนะคะให้รู้ว่าเราถามนะคะ Is he sleeping เขากำลังหลับอยู่ใช่ไหมอ่าแบบนี้นะคะให้เด็กใช้โทนเสียงต่ำนะคะมันก็จะดูแปลกนะคะเช่น Is he sleeping อย่างนี้ไม่ได้นะคะอย่างนี้มันจะแบบว่าเขากำลังหลับอยู่ใช่ไหม มันก็กลายเป็นว่าสำเนียงมันทำไมคะโทนการถามมันไม่เหมือนการถามเลยเนาะอ่ะ is he sleeping ถ้าตอบใช่ก็คือ yes he is การเขาถามยังไงให้เด็กๆตอบกลับอย่างนั้นก็ถาม is he แล้วก็ตอบ he is ถ้าเกิดปฏิเสธนะคะก็เป็น no he is not หรือ no he isn't นะคะก็เขียนเหมือน yes เลยแต่ เปลี่ยนจาก yes เป็น no แล้วเติม not เพราะไม่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะยกตัวอย่างคำถามเป็นหูพพน์บ้างนะคะเช่นคำถามนี้เลย Are you sleeping? Are you sleeping? นะคะโดยที่คุณครูจะใช้บริบทตัวเดิมนะคะคือ sleeping นะคะอยากจะให้รู้ความต่างๆแค่ว่าเปลี่ยนประธานเฉเๆนะคะ Are you sleeping คุณกำลังหลับอยู่ใช่ไหมถ้าเราตอบว่า Yes I am นะคะไม่ใช่ว่าถาม are you เด็กๆตอบ you are ไม่ได้นะคะให้นึกถึงหลักความเป็นจริงว่ามีคนกำลังถามเราอยู่ว่าเราเป็นคุณเนี่ยคุณกำลังหลับอยู่ใช่ไหมนะคะเราก็ต้องตอบตัวแทนเราว่า I Yes I am No I am not แบบนี้นะคะต่อมาค่ะเหมือนเดิมเลย เหมือนตะก,กี้เลยนะคะแค่เปลี่ยนจาก I เป็น They เหยๆเห็นไหมคะอ๋อ They sleeping ถาม They ตอบ They yes They are no They are not นั่นเองนะคะอ่ะเป็นไงคะวันนี้คุณครูก็ได้สอน Present Continuous ในรูปแบบเข้าใจง่ายและกระชับมากขึ้นนะคะโดยที่ คุณครูได้สอนถึงโครงสร้างคีย์เวิร์ดและการตอบคำถามทั้งประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธและคำถามให้เด็กได้รู้ว่าโครงสร้างของ Present Continuous tense เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วใช้กับสถานการณ์ยังไงนะคะถ้าเด็กๆอยากจะดูวิดีโอเพิ่มเติมน,นะคะเด็กๆสามารถพิมพ์ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะไปที่ใน Google นะคะแล้วพิมพ์ตามนี้ได้เลยหรือ เปิดโทรศัพท์มาค่ะสแกน QR code นะคะเพื่อเรียนรู้วิดีโอเพิ่มเติมจาก YouTube เกี่ยวกับ Presence c o n t i n u o u s t e n s e n นะคะอ่าและถึงช่วงเวลาที่เด็กๆรอคอยนะคะนั่นก็คือ Game Time นั่นเองนะคะอ่าถ้าเด็กๆเ,เข้าใจในการเรียนรู้วันนี้แล้วนะคะเด็กสามารถ พิมพลิงก์ก็ได้นะคะหรือสแกน QR Code คก็ได้นะคะเข้าไปเล,เล่เข้าไปในเกมนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครเข้าไปในเกมนะคะให้เด็กพิมพ์ชื่อแล้วก็ห้องนะคะไว้ให้คุณครูนะคะเดยวคุณครูจะไปดูว่าใครทำสกอร์ได้เยอะมากที่สุดนะคะ,ะ,คะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราเนี่ยเรียนมาเนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะโอเคก่อนอื่นก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะคุณครูก็ เป็นห่วงเด็กๆทุกคนนะคะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะโควิด1 i d 1 9นะคะได้ระบาดอย่างหนักเลยนะคะก็อยากให้เด็กนะคะช่วย protect yourself นะคะก็คือดูแลตัวเองปกป้องตัวเอง from the covid 1 9นะคะโดยการที่ง่ายๆเลย stay at home ให้เด็กอยู่บ้านนะคะแล้วเรียนออนไลน์กับคุณครูทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืม wash your hand often ก็คือล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ take the mask สวมใส่แมสเป็นประจำเวลาออกจากบ้านหรือว่าอยู่ในที่บริษัทมีผู้คนเยอะมากมายคะ่ะหรือถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงนะคะงดสัมผัสของผู้คนแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ,นะะ alright วันนี้นะคะคุณครูก็ หวังว่าเด็กๆทุกคนจะสนุกและตั้งใจเรียนนะคะ alright see you next time บายบาย